อ่ะโอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำ โปรแกรมสำหรับวิทยากรนะครับในการที่จะเป็น Pointer ในการนำเสนอหน้าจอ นะครับของเรานะครับโปรแกรมนี้มีชื่อว่า Pointer Focus นะครับอ่าเปิด Google Chrome มานะครับเสร็จแล้วก็พิมพ์ไปว่า Pointer Focus นะครับอ่าเสร็จแล้วกด Enter ครับเพื่อทำการค้นหา ครับหลังจากนั้นให้เราเลือกเมนูแรกนะครับ Pointer Focus ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับ มันก็มีแบบเสียเงินนะครับแบบใช้ฟรีก็มีนะครับ มีเมนูขั้นตอนต่างๆครับ เวอร์ชั่นต่างๆนะครับหลังจากนั้นให้เราทำการดาวน์โหลดติดตั้งนะครับก็คือมาคลิกตรงคำว่าดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ อ่ามันก็จะทำการดาวน์โหลดลงเครื่องเรา ครับหลังจากนั้นเมื่อมันโหลดเสร็จเราก็ทำการคลิกเพื่อที่ทำการ ติดตั้งลงในเครื่องนะครับกด yes นะครับ ภาษาก็จะมีแค่สองภาษาให้เราเลือกนะครับเราก็เลือกเป็นภาษา English นะครับโอเค นะครับแล้วก็กด next นะครับกดติ๊กนะครับ กด next นะ next นะแล้วก็ next ไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ นะครับเราจะสร้างไอคอนไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปหรือไม่ก็ติ๊กนะครับหรือจะ สร้างไว้ที่ Quick Launch Icon ก็ได้นะครับเมนู เมนูเร็วเมนูด่วนเมนูลัดนั่นเองนะครับแต่ถ้าเราจะสร้างเป็น หน้าเดสก์ท็อปก็ติ๊กแค่ตัวนี้นะครับแล้วก็กด next ได้เลยแล้วก็ติดตั้ง อ่ะโอเค นะครับหลังจากนั้นเราจะทำการรันโปรแกรมขึ้นมาเลยนะครับก็กด finish ตัวนี้ผมจะย่อลงไป ครับอ่ะทีนี้เราก็มาดูนะครับ โอเคเราก็จะได้หน้าตาอ่าหน้าต่างโปรแกรม ที่เป็นลักษณะเป็นวงกลม ครับฟังก์ชันต่างๆอ่ะเมนูแรกที่จะมาแนะนำนะครับ จะสังเกตว่าเมาส์เวลาผมชี้ไปตำแหน่งไหนเนี่ยมันก็จะเป็นวงกลมสีเหลืองใช่ไหมครับอ่าอันนี้ก็ถือว่าเป็น วิธีการ โฟกัสตำแหน่งว่าตอนนี้เราชี้ที่ตำแหน่งไหน นะครับอ่า วิธีที่สองนะครับ นี่ครับโฟกัส อ่าโฟกัสนี้เห็นไหมครับเวลาคลิกเนี่ยมันก็จะมีรูป แบบนี้ขึ้นมา ครับ แสดงว่าตอนนี้เมาส์ของเรากำลังอยู่ตำแหน่งนี้นะครับอ่า อันที่สองนะครับ ฟังก์ชันของมันก็คือ เอฟ สิบ นะครับ อ่าถ้าคลิกอย่างนี้เห็นไหมครับมันจะเป็นเหมือน คล้ายๆกับว่าเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะสปอตไลท์ใช่ไหมครับ อ่าฉายส่องไปที่ ตำแหน่ง ที่ที่ต้องการคลิกเห็นไหมครับ อ่า นะครับกด เอฟ สิบ นะครับหรือมาคลิกตรงนี้ก็ได้นะครับ อันที่สาม นะครับก็จะเป็น pointer แบบ Pen นะครับหรือกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ ลองคลิกดูครับนี่ครับ มันจะเป็นลักษณะเหมือนการ วาดขีดเขียนนะครับนี่วาดขีดเขียนอะไรพวกนี้วงกลม นะครับถ้าเราอยากจะ เป็นลูกศรให้เราทำการคลิกขวานะครับ นี่มันจะมี pen มี line line คือเส้นเส้นตรง นะครับคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ arrow arrow ก็คือลูกศรนี่นะครับลูกศร ครับคลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ rectangle อ่า rectangle ก็คืออะไรครับสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมวาดสี่เหลี่ยม นะครับคลิกขวา นะครับ ตัวนี้ อ่าน่าจะเป็นวงกลมก็ได้หรือวงรีก็ได้แล้วแต่เรานะครับในนี้นะครับ วงรีก็ได้วงกลมก็ได้นะครับ คลิกขวาอีกครั้งหนึ่งครับ Pen Color ก็คือการเลือกสีตอนนี้ของผมที่มันเป็นสีแดงนะครับก็เปลี่ยนเป็นสีอื่นนะครับ มีสีสีให้เราเลือกนะครับ Pen size ก็คือขนาดไซส์ของ ของเส้นนะครับของปากกาของดินสอนี่สมมติว่ายี่สิบ ลองวาดดูเห็นไหมครับเส้นมันก็จะใหญ่จากเดิม มันก็จะเห็นตำแหน่งที่ชัดขึ้น ส่วน cancel ตัวนี้ก็คือการ cancel ย้อนกลับไปนะครับสิ่งที่เราวาด หนึ่งครั้งนะหรือกด Ctrl Z กด Ctrl Z ก็ได้นะครับ หรือกด ตัวนี้เลยนะครับ exit pen mode อ่ามันก็จะหายมันก็จะรีเซ็ตไปทุกอย่าง นะครับอ่าโอเคนะครับในเรื่องของเมนู Pen ตัวนี้ก็คือหรือกด เอฟ สิบเอ็ด นะครับ เมนูต่อมาตัวนี้นะครับ เอฟ สิบสอง อ่า เอฟ สิบสอง คือเป็นการ ชี้ตำแหน่งนั้นแล้วปรากฏว่ามันจะขยายเหมือนแว่นขยาย นะครับ สมมติว่านักเรียนครูให้เราคลิกเมนูนี้นะครับเห็นไหมครับบางคนอาจจะสายตาสั้นก็ใช้เมนูนี้นะครับเพื่อขยาย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ฟังก์ชันก็คือ เอฟ สิบสอง นะครับ ต่อมา ตัวนี้ เอฟ แปด เอฟ แปด ก็คือไฮไลท์นะไฮไลท์ เอฟ แปด คือการไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์ นี่น่าจะเป็นไฮไลท์ลักษณะ เหมือนเวลาเราคลิกที่เมนูไหนเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะเหมือน มีวงกลมวิ่งไปอยู่ที่จุดกึ่งกลางของ เมนูหรือหัวข้อนั้นนั่นเองนะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับ เมนูนี้ก็จะเป็นการ การย่อเก็บ เก็บเครื่องมือตัวนี้นะครับนี่ มันจะย่อลงมาที่แท็บด้านล่างตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ เราสามารถใช้ฟังก์ชันใน ในคีย์บอร์ดนะครับไม่ว่าจะเป็น F ฟังก์ชันต่างๆสมมติว่า เอฟ เก้า เอฟ สิบ นี่ เอฟ สิบ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าอยากย้อนกลับคืนก็กด เอฟ สิบ ที่เดิมนะครับ เอฟ สิบสอง มันจะเป็นแว่นขยาย ลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเราจะโชว์คืนนะครับเราก็มาคลิกตรงด้านล่างนะครับ นี่มันก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ กด เอฟ สิบสอง อ่าโอเคนะครับส่วนการตั้งค่าอันนี้นะครับก็สามารถไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับ ขนาดไซส์สีอะไรต่างๆนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกเยอะ นะครับลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูได้นะครับว่าเราจะซูมขนาดกี่เท่ากี่ร้อยนะครับนี่ มันก็จะบอกนะครับเช่น เอฟ แปด เปลี่ยนสีได้นะครับ ฟังก์ชัน เอฟ แปด ฟังก์ชัน เอฟ เก้า สามารถมาปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ สปอตไลท์ก็สามารถปรับการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ดินสอขนาดดินสอเท่าไหร่ก็สามารถปรับตั้งค่าไป ตัวนี้นะครับก็สามารถปรับค่านะครับ ก็จะมีการตั้งค่าแต่ละเมนูให้นะครับมาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็สามารถกำหนดเพิ่มเติมได้นะครับ โอเคนะครับส่วนอันนี้ก็จะเป็นการปิดโปรแกรม ปิดโปรแกรมไม่ได้เลยเห็นไหมครับ เรียบร้อยนะครับก็ ลองดาวน์โหลดไปใช้งานกันดูนะครับอันนี้เหมาะสำหรับ การที่ จะนำเสนอหน้าจอคอมพิวเตอร์นะครับใช้ในการจัดการเรียนการสอนเป็นวิทยากรอะไรก็ได้นะครับลองไปดาวน์โหลดนะครับที่เว็บนี้ นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ